ในมุมมองของคริสเตียน มนุษย์ไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ แต่เกิดมาโดยความตั้งใจของพระเจ้า ผู้ทรงสร้างเราด้วยความรัก เพื่อให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์อย่างใกล้ชิด พระคัมภีร์กล่าวว่า มนุษย์ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า ซึ่งแสดงถึงคุณค่า และจุดประสงค์ของชีวิต เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแสวงหาความสำเร็จในโลกเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อรู้จักพระองค์ ดำเนินชีวิตตามทางของพระองค์ และถวายเกียรติแด่พระองค์ในทุกสิ่งที่เราทำ นอกจากนี้ชีวิตของเรายังมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าความสุขส่วนตัว คือการเป็นพระพรแก่ผู้อื่น และมีส่วนร่วมในแผนงานของพระเจ้าบนโลก พระองค์ทรงวางแผนชีวิตของเราด้วยความรักและพระประสงค์ที่ดี ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ความเชื่อ และความรัก ดังนั้นคำตอบของคำถามว่า เราเกิดมาทำไม คือ เราเกิดมาเพื่อรักพระเจ้า รักผู้อื่น และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ตามแผนงานที่พระเจ้าทรงวางไว้สำหรับเราแต่ละคน